วันนี้เราจะพาไปกินอาหารฮ่องกงกันนะคะ เร็ว เร็ว ร้องเร็ว ตีตีตีจะพาไปกินอาหารอะไรอ่ะ
อาหารไทย มันเป็นของ original ฮ่องกงเลยรู้ไหม
<laughs> นี่คืออะไรนะ
French toast
ฮะ
French toast
ยิ้มหน่อยได้ปะ อร่อยไหม อร่อยมากครับสิ
อร่อยมากครับ